ตีได้ละน่าจะตีแล้วนะผม น่าตีได้ละ ตี ป้องแป้งป้องแป้งหนึ่ง อืม <coughs> เยี่ยมแดงอืม อ่ะเสร็จแล้ว อืมสอง สอง กองกอง สองนะฮะ เอาสาม เอาใส่เทมก่อนฮะ สาม กองกอง สามเลท เอาสี่ กองกองสามเลทเฮ้ยสี่แล้ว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 การันตีขั้นสี่แล้วก็ผม อ่ะต่อไปฮะ กองกอง โอ้ไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย สี่โอเคเนี่ยมันมันมันขั้นสี่ฮะมันไม่มันไม่ลงละคือมันอยู่แค่นี้นะครับ ขั้นสี่นะฮะดีแล้วไม่ตกนะฮะตกก็ตีวนไปเรื่อยๆอีกแหละฮะ กองกอง เฮ้ยสี่สี่สองครั้งไม่ติดอะไรมานะ <laughs> เดี๋ยว ดวงซวยนั้นเชียว กองกองอ่าบวกห้านะครับ บวกห้าบวกห้า แต่ไปบวกหก กองกอง อ่าบวกหกบวกหกบวกหก การันตีบวกเจ็ดการันตีบวกเจ็ด การันตีบวกเจ็ดฮะ กองเอ้ยเอ้ยเจ็ดแล้ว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  เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว มันการันตีบวกเจ็ดป่ะดูแบบแป๊บหนึ่งฮะ เออเจ็ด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 การันตีบวกเจ็ดฮะ เฮ้ยหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดเจ็ดแล้ว <laughs> หลุดเจ็ดแล้วนะ รอดตัวไปฮะอันนี้ก็ ก็ต่อไปถึงเก้านะฮะ มันจะติด ไม่ดีมันเก้ามันต้อง พี บี หกร้อย เก้ามันต้อง พี บี หกร้อยนะฮะ เก้าต้อง พี บี หกร้อยก่อน แต่หลุดเจ็ดแล้วฮะสบาย <laughs> สบายแล้ว หลุด หลุดแล้วฮะ หลุดเจ็ดแล้ว อ่ะมันต่อได้ไหมเนี่ย กองกอง เฮ้ยแปดเฮ้ยเฮ้ยแปด เฮ้ยไปหลุดแปดเฉยเลยคุณ ตีได้บวกแปดเฉย บวกเก้าได้ไหมเนี่ย บวกเก้าได้ไหมเนี่ย บวกเก้าบวกเก้า เฮ้ย <laughs> กลับมาบวกเจ็ดต่อแล้ว ต่อต่อต่อเฮ้ยมันมันกำลังตีอยู่แค่เจ็ดนะฮะ โชคดีที่มันวนอยู่แค่นี้ กองกอง เจ็ดเหมือนเดิมอ่ารอดรอดรอด นะมันจะวนอยู่แค่เจ็ดครับผม เหรียญพอหรือเปล่านั่นแหละเออตีไปเรื่อยฮะจัดไปบวกเก้าไปเลย มันวนอยู่แค่เจ็ดละ หวานเจี๊ยบ อ่าบวกเจ็ดเหมือนเดิม <laughs> อืมรัวๆเจ็ดรัวๆ อย่าไปกลัวลุงมันติดอยู่แล้วลุงทำบั๊กลุงกลัวไปทำบั๊กใหม่ ลุงกลับไปทำบั๊กใหม่เอาเข้า ออกเข้าใหม่ทำบั๊ก <laughs> ออกเข้าใหม่ทำบั๊กเสียหมดคุณผมไม่ได้ทำนะฮะ คุณก็ตีไปเรื่อยๆสิ ไม่มีใครแย่งคุณตีตอนนี้เออเป็นโอกาสทองนะครับ ตีวนๆไปเรื่อยๆคุณอ่าบวกแปดฮะเนี่ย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 จังหวะจังหวะนี้แหละ นะฮะ จังหวะนี้ตื่นเต้นนะฮะแปดไปเก้าเนี่ย อ่ะจัดไปฮะ สามสองหนึ่งไป เฮ้ยบวกเก้าแล้ว ไม่ยาก ตีไปกี่ทีวะน่ะ ตีไปกี่ทีไม่รู้คุณ บวกเก้าแล้ว บวกเก้าอย่างง่ายเลย <laughs> คุณแฟรี่ทำไมคุณไม่ตี คือมันบวกง่ายมาก ลุงทำบั๊กของแท้ มันไม่ไม่ได้ทำคุณมันมันบวกง่าย มันบวกยากตรงไหนคุณ บวก หมดเหรียญไปไม่ไม่กี่เหรียญเอง <laughs> หมดเหรียญไปพันกว่าเหรียญเอง ไปตีเล่นบวกเจ็ดก็ได้ปะ อันนี้แค่ขอบวกเจ็ดนะฮะ ไม่เอาบวกเก้าหรอก ตีได้ไหม อ้าวอยู่ไหนเนี่ย อันไหนวะอันล่างใช่ไหมฮะ อืม อ่ะ ขอบวกเจ็ดก็พอแล้วแล้วก็พอแล้วแล้วก็เอาเหรียญทั้งหมดไปขายนะฮะ <laughs> เอาไปขายให้หมด น่าจะบวกเจ็ดง่ายๆมั้ง โอเคก็พอแล้วคุณเสียดายเหรียญ ลุงบวกเก้า เอฟ พี ดี บวกสองเลยนะใช้ skill นั้น เอฟ พี ดี บวกสอง คุณทำไมคุณยุงยุอย่างเงี้ยผมไม่มีตังค์คุณดูตังค์ผมจะหมดแล้วอ่ะคุณก็ยุจริงเลยอ่ะ ตังค์ผมจะหมดคุณก็ยุจริง <laughs> อืออะไรวะเนี่ย ตังค์ก็หมดคุณก็จะยุ นะ อ่ะสี่ละห้า ห้าโอ้ยหล่นเฮ้ย อืม ห้า หก หก หกอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด ไป เจ็ดเจ็ด โอ้ยห้าอีกแล้ว ลุงไม่ฟังคำแนะนำคุณโยงมีแต่เสียตังค์ทั้งนั้น <laughs> เฮ้ย สีอ้าวหล่นมาสีอีก <laughs> เนี่ยวนลูปแล้วเริ่มเข้าลมวนลูป ไม่หลุดมันจะวนลูปรัวๆ สีอีก อืม นี่ห้า อืม หก อีกทีหนึ่งเจ็ด สุดยอดเลยฮะยงเป็นไงได้ได้มือบวกเก้าแล้วนะครับเอ้ากลับมาห้าอีกแล้ว <laughs> นี่ฮะได้มือเก้าแล้วฮะบวกเก้า นะครับ สมสมสมังสมิง <laughs> โอ้โหเอาเงินมาให้หนึ่งเอ็ม เฮ้ยเงินจะหมดแล้ว <laughs> เงินหมดจริงๆนะ เงินจะหมดแล้วคุณ เงินจะหมดแล้วครับ ห้า เอ็ม หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ อ่ะผมตีจนเงินจะหมดเลยฮะ เงินหมดก็พอได้แค่ไหนแค่นั้น <laughs> อืมมันหมดแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ อืมจัดไป เอ้ยบวกห้าบวกหกวนๆอยู่อย่างนั้นแล้วครับตอนนี้มันวนลูปลูปนรกแล้ว เข้าสู่ลูปนรก นั่นมันวนละมันเริ่มวนละเริ่มวนละนี่นี่เริ่มวนละเริ่มวนละ เริ่มวนแล้ว <laughs> ลุงของ ลุงของพีทดูของหน่อยฮะทำไมถึงตึก ลุงขอ พีทดูของพีทคนไหนอ่ะ พีทคนไหนฮะ พี่คนไหนครับ พี่คนไหนอ่ะ ปักปักบวกห้า ไม่เริ่มวนละเริ่มวนลูปโลกละ หก บวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ด เจ็ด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 เออ <laughs> ตังตังหมดแล้ว ได้บวกห้าเองไม่ขึ้นบวกเจ็ดด้วย เออบวกหก ตังค์หมดแล้ว บวกเจ็ด เจ็ด โอ้ my god โอ้ my god ผมปล่อยกู้ครับลุงร้อยละสิบต่อวัน ร้อยละสิบต่อวันครับ ลุงเคลียร์ตู้ก็มีเงินตีบวกแล้ว เคลียร์ตู้ คุณ สอง เอ็น คุณ เอ็น สอง ดีครับลุงวันนี้ไม่ stream lag หรอครับ stream อยู่ครับผม กำลังตีบวกอยู่เนี่ย <laughs> คุณจะเอาให้ผมล่มจมเลยใช่ไหมฮะ <laughs> เอาให้ล่มจมกันเลยใช่ไหม <laughs> คุณยุงนี่คุณยุงหรือเสือสมิง คุณยุงใช่ไหมฮะขอบคุณมากฮะเอาให้ได้นะ <laughs> ล่มจมแน่งานนี้ <laughs> มันวนลูปมันจะจังหวะวนลูปอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมันจะวนลูปอย่างนี้แหละฮะ ไอตอนที่ผมตีหมวกน้ำก็อย่างนี้แหละวนอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนอ่ะ มันจะวนลูปมันลกอยู่อย่างเงี้ย ถ้าไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นเลย เนี่ยเห็นไหมมันหล่นนะฮะ เหรียญหมดแน่ <laughs> ไม่ได้ขายเหรียญแน่ ไม่ได้ขายเหรียญแน่เลย หกหก ไปเดิน ไปเดินเล่นรอบพร แล้วกลับมาใหม่ <laughs> ผมก็ว่ากันแหละ มันวนนรกอย่างเงี้ยฮะ อ่ะลองมาตีอีกนะฮะ บวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ด เฮ้ยวนหนึ่งรอบติดด้วยคุณบวกเจ็ดอ่ากำลังตีการันตีบวกเจ็ดแล้วฮะ แหมในที่สุดเราก็ขึ้นบวกเจ็ดนะครับผมเห็นไหม เราต้องทำให้มันแบบเดินวนๆเนี่ยมันขึ้น นะฮะ เดี๋ยวมันตีได้เองแหละคุณ บวกแปดบวกแปด ปักปัก <laughs> ไม่ขึ้น <laughs> บวกเจ็ด ไปบวกแปด บวกแปด บวกเจ็ดโอ้โหบวกเจ็ดรัวเลยบวกเจ็ดรัวเลยคุณ ไปบวกแปด โอ้โหบวกเจ็ดสามที <laughs> What บวกเจ็ดสามทีไม่ขึ้นได้ยังไงนะ บวกเจ็ดสามทีคุณ เดินรอบพรสามรอบ <laughs> ที่เกียจเดิน เฮ้ยขึ้นโอ้ อ่ะมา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 วนสองสามรอบแล้วมา ซัดไม่ไหวละ <laughs> ซัดไม่ไหวละ อ่ะบวกแปด เนี่ยมันไม่ขึ้นให้คุณมันบวกเจ็ดรัวๆเลยอ่ะ <laughs> เงินหมดแล้ว <laughs> อาเหมียว อาเสียลง ลง อันนี้คุณพรใช่ไหมฮะขอบคุณมากฮะโอ้โหเอาเหรียญมาให้ห้าร้อยเหรียญนะครับเงินอีกสอง เอ็ม ฮะ โอ้ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณมากครับผม ปักปักปักเอ้ยบวกแปดแล้วบวกแปดแล้วบวกแปดแล้ว เฮ้ยโอ้โหเงินคุณพรนี่ขังจริงๆฮะ บวกแปดแล้วฮะ แต่ไปบวกเก้า บวกเก้า <laughs> ปะโถ บวกเจ็ดไปบวกแปด บวกแปด เฮ้ยบวกแปดขึ้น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 เร็วรีบตีรีบตีรีบตีคนข้างๆมันไล่ตีอยู่ ฮันมันตี ตีแข่งกับเราอยู่ฮะ ผมไม่ทันแล้วมันตีเราไปแล้ว เฮ้ยได้เก้าแล้วคุณ โอ้บวกเก้าสองชิ้น ได้แล้วฮะ โลบวกเก้า โอ้โห บวกเก้าสองชิ้น โอ้ขอบคุณมากฮะขอบคุณคุณพรขอบคุณคุณยูงนะฮะ โอ้โห โอ้โหได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วบวกเก้าสองชิ้น ได้แล้วฮะ โอนเงินคืนมาให้ด้วยงับ <laughs>